เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูเลยว่าหมอนทองป่าละอูอะไรเนี่ย อร่อยจริงอย่างคำล่ำลือไหมนะคะ อือหือ อร่อยจริง ไม่พูดเล่น อร่อยจริงๆคือปกติไม่ใช่คนที่แบบชอบกินทุเรียนอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ อร่อยจริงๆมันมีความมัน อมหวานมันไม่ไม่ได้หวานแหลมเลยฮะมันหวานหวานมันเงี้ย สวัสดีค่ะยามเช้านะคะวันนี้วันจันทร์ที่ ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาทุเรียนหมอนทองป่าละอูกันนะคะหลังจากพยายามหาข้อมูลอยู่นานมาก นะเพราะว่าไม่อยากขับรถเข้าสวนเพราะว่าจะต้องใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงเลยค่ะไปกลับก็สองชั่วโมงกว่าเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปหาเมื่อกี้เนี้ยสอบถามจากทางสวนสวนบอกว่าให้เราโทรเช็คกับที่สหกรณ์ป่าละอูตามข้างทางจะมีชาวสวนออกมาวางขายเดี๋ยวเราไปตามล่าหาทุเรียนป่าละอูกันค่ะ ในที่สุดนะคะหลังจากขับรถวนไปวนมานะคะเจอร้านเดียวจริงๆร้านเดียวจริงๆตั้งแต่ต้นทางที่เราออกมาแล้วเราก็ขับดันทุรังมากเลยค่ะขับไปเรื่อยเลยขับไปจนไกลเสียเวลาไปหนึ่งชั่วโมงย้อนกลับมาที่เดิมครับค่ะที่นี่เขาชื่อว่าร้านเจน้องทุเรียนป่าละอู มีชื่อสวนมีเบอร์โทรเช็คได้ ทุเรียนป่าละอูและป่าเต็งเอ่อป่าเด็งนะคะร้านเจน้องสวนอาจารย์ไพโรจน์ป่าละอูหมู่ห้าเบอร์โทรตามนี้ค่ะก็คือสอบถามแล้วนะคะถ้าท่านใดอยากจะเช็คใน Facebook เพจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พิมพ์ไปที่สวนเจน้องทุเรียนป่าละอูได้เลยนะคะก็จะขึ้นมานะคะหรือโทรมาตามเบอร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปาก็จะซื้อทุเรียนกลับไปฝากที่บ้านนะคะแล้วก็จะเปรียบเทียบที่ว่าทุเรียนหมอนทองป่าละอูกับ หมอนระยองอะไรเนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวสอบถามรายละเอียดก่อนค่ะ โลละเท่าไหร่คะ โลละเท่าไหร่คะ
สองร้อยแปดสิบครับ
โลละสองร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก
การันการันตีเนื้อเลยนะครับ
็ คือเป็นเนื้อการันตีทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเป็นไอ้ขี้ผมไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับไม่ไม่กินมา
เนื้อการันตีนะเมื่อกี้พ่อค้าบอก เดี๋ยวรอก่อนเขามีลูกค้าอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเรานิ้วจิ้ม
นี่ พ่อค้าเขาก็
จิ้มดูครับจิ้มดูเลย
ผ่าให้ดูให้เราลองจิ้มนะคะ หั่นได้ปะ
จิ้มเลยครับจิ้มเลยครับ จิ้มเลยครับ
เดี๋ยวนะ นี่ <laughs> ลูกนี้เท่าไหร่คะ
ตั้งเลยตั้งเลยไม่ต้อง มันเคยกิโลวะนะ ลูกนี้สองโลหกเกือบสองโลเจ็ดสองร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ลูกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่น้ำหนัก โลละสองร้อยแปดสิบ อืมเอาลูกหนึ่ง ลูกนี้ลูกหนึ่งค่ะ
ครับ
พ่อค้าก็ยังมาอื้ออื้อ <laughs> ภูสวย
ครับ เหลือห้าสิบ
แล้วก็แล้วก็นะคะ สั่งทานเองลูกหนึ่งอันนี้เอาลูกเล็กๆทานคนเดียว โลสาม
โลสามกว่าครับ
โลสามห้านะคะ แล้วก็สามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะลูกนี้ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูเลยว่า หมอนทองป่าละอูอะไรเนี่ย อร่อยจริงอย่างคำล่ำลือไหมนะคะ ชิม ชิมอันเล็กๆก่อนแล้วกัน ชิมอันเล็กๆก่อนนะ อือหือ อร่อยจริง ไม่พูดเล่น อร่อยจริงๆ ดูเม็ด จิ๊ดริด <laughs> อร่อยจริงอะ แล้วปลาซื้อลูกก็จิ๊ดริดเดียวอะ คือปกติไม่ใช่คนที่แบบชอบกินทุเรียนอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ อร่อยจริงๆ มันมีความมัน อมหวาน มันไม่ไม่ได้หวานแหลมเลยฮะ มันหวานหวานมันเงี้ย แล้วก็ กลิ่นก็ไม่ได้แรงมากอะไรด้วยนะ แล้วก็ บอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะ สมคำล่ำลืออ่ะ สุดยอด อุ้ยหก จะให้ดูเม็ด อืม น่าเดินไปซื้ออีกอ่ะ อืม ดูเม็ดสิ เดี๋ยวปาว่าปาเดินไปซื้ออีกลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆเอาไว้ทานวันอื่น เพราะว่าอันเนี้ย ดูแล้ววันนี้ก็หมดค่ะ มันน้อยเดียว อืม อร่อย อ่ะ ก็เดี๋ยวไปซื้ออีกแน่นอนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปซื้อเลย แต่วันนี้ขอปิดคลิปก่อนนะคะ ติดฟัน คลิปตามล่าทุเรียนหมอนทองป่าละอูค่ะ ก็ได้เจอได้ทดลองทาน อร่อยจริงๆ สมคำล่ำลือค่ะ เยี่ยม ถ้าใครไม่ได้มาหัวหินไม่ได้มาซื้อถึงที่อย่างนี้นะคะ ตามสวนต่างๆ เรา search ไปใน Facebook Page นะคะ ทุเรียน ทุเรียนป่าละอู จะขึ้นมาหลายสวนเลย เอ่อ แต่ละสวนเนี่ยเขาส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
หกร้อยยี่สิบสองโลสองกว่า
กลับมาซื้อเพิ่มค่ะ ลูกนี้
ลดไปแปดบาท
สวยด้วย สองโลกว่าๆนะคะ หกร้อยยี่สิบ เมื่อกี้พ่อค้าบอกลดให้
ครับลดไปแปดบาทครับ
ลดให้แปดบาท โอเค พาเลยค่ะ